สวัสดีสหายนักเดินทาง ดูเหมือนคุณต้องการความช่วยเหลือนะ ใยแมงมุมพวกนี้คงทำให้คุณเดินลำบากน่าดู เอาล่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง แล้วคุณกำลังจะเดินทางไปที่ไหนล่ะ โอ้โอ คุณมาผิดทางแล้วล่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านแม่มด หมู่บ้านคนแคระต้องข้ามไปยังภูเขาทางตอนเหนือ ที่นี่อยู่อีกฟากหนึ่งของที่ที่คุณจะไปเลย ปกติถ้าเดินตามเข็มทิศก็ไม่น่าจะหลงได้นะ คุณคงจะไม่ได้ถามทางกับชายร่างเล็ก ผมบาง หน้าตาประหลาดๆ ที่อาศัยอยู่แถวถ้ำรกร้างหรอกนะ เปล่า ข้าไม่ได้หมายถึงพวกคนแคระ แต่เป็นเจ้ากอบลินตัวร้ายต่างหาก นักเดินทางหลายคนมักโดนพวกมันหลอกให้หลงทาง พวกมันเล่ห์เหลี่ยมจัดและชอบเล่นสนุก บางทีก็แอบเปลี่ยนป้ายบอกทาง หรือไม่ก็จงใจบอกทางผิดเหมือนที่คุณโดน แล้วมันขออะไรคุณเพื่อเป็นการตอบแทนล่ะ มันฟังดูแย่มาก ถ้าคุณไม่มีเข็มทิศแล้วคุณจะเดินทางต่อไปยังไงล่ะ ฉันขอคิดก่อนนะ จะช่วยคุณได้ยังไงบ้าง เอานี่ไปละกัน เวทมนต์เดินยังไงก็ไม่หลงทาง <laughs> แม่มดอย่างฉันก็พอจะช่วยคุณได้เท่านี้แหละ ฉันเป็นคนหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยจำคาถาอะไรไม่ค่อยได้นะ โทษทีนะ ดูเหมือนคุณจะเป็นมนุษย์นะ ทำไมถึงได้เดินทางไปที่หมู่บ้านคนแคระล่ะ ใช่แล้วล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือช่างก็ไม่มีใครเทียบพวกเขาได้อีกแล้ว ฉันเคยได้ยินมาว่าเสื้อเกราะที่พวกเขาสร้าง ถึงแม้จะทำจากโซ่ที่ถักละเอียด แต่น้ำหนักกลับเบาเท่าขนนก และยังไม่มีอาวุธใดที่แทงเข้าเสื้อเกราะนั้นได้เลย โอเค โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ ไม่เป็นไร คุณเก็บเงินนั้นไว้ใช้เถอะ ฉันว่าคุณต้องใช้มันอีกหลายวันเลยละกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าคุณยัดเยียดขนาดนี้ งั้นฉันขอเป็นเรื่องราวการผจญภัยของคุณจนกว่าเราจะพบกันในครั้งหน้าแล้วกัน ฉันขอให้คุณโชคดี ไว้เจอกันใหม่ในวันที่นกไนติงเกลบินออกจากถ้ำนะ